สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง Frangkey ครับโดยวันนี้ผมจะมาแนะนำปืนที่คล้าย M7 นะของสาย Recon นะ คือ Recon เนี่ยเล่นได้นะงั้นนั่นก็คือปืน SCAR-H ยิงแรงยิงดีทุกระยะนะ ถามว่าทำไมคล้าย M7 ใช่ไหม คือต้องบอกยอมรับตามตรงนะว่าปืนของ M7 เนี่ย status ดีกว่าปืน SCAR-H นะ
สำหรับเพื่อนๆ คนไหนต้องการสนับสนุนช่องผม และกำลังหาบริการรับเติมเกม Delta Force Mobile และ Steam ที่ดีที่สุดนี่เลยครับ Gas Top Up ใช้เพียงแค่เลข UID และชื่อตัวละครในการเติมเท่านั้น รวดเร็วปลอดภัยไร้ refund การันตีด้วยยอดผู้ใช้งานมากกว่า 200,000 คน เปิดบริการมามากกว่า 6 ปี และจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมาย นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมอื่นๆ อีกมากมาย สนใจแอดไลน์เพื่อใช้บริการได้ที่ @gastopup อย่าลืมใส่แอดด้วยนะ คิดจะเติมเกมคิดถึง Gas Top Up ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย
แต่ว่าตัว Recon เนี่ย มันสร้างจุดเกิดได้นะเพราะฉะนั้นทำให้การบวกต่อเนื่องเนี่ยดีกว่า สาย Assault ที่เล่น M7 ได้ นะอ่ะเรามาเปรียบเทียบ status กันละกันพูดถึง status damage ของ SCAR-H อยู่ที่ 25 M7 อยู่ที่ 26 ต่างกัน 1 หน่วย นะ แล้วก็ระยะการยิงของ SCAR-H เนี่ยอยู่ที่ 42 เมตร ที่ผมแต่งนะ M7 อยู่ที่ 46 เมตร ก็สู้ M7 ไม่ได้อ่ะ damage ก็สู้ไม่ได้ ระยะก็สู้ไม่ได้ แต่ว่าใกล้เคียงไง แล้วก็การขึ้น scope ที่ผมแต่งเนี่ยก็ถ้าเกิดว่าเป็นปืน SCAR-H เนี่ยกระสุน 60 นัดเนี่ยอยู่ที่250 นะ ms millisec นะ ส่วนของ M7 เนี่ยอยู่ที่ 230 millisec แต่ว่า จุดเด่นของปืนเนี้ยที่ดีกว่า M7 เลยนะ แล้วก็สามารถกลบข้อเสียที่พูดมาได้เลยก็คือกระสุน ที่ 230 millisec ในการขึ้น scope อะผมใช้กระสุนที่ 30 นัดนะของ M7 แต่เนี้ย ผมใช้กระสุน 60 นัดเนี่ย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าจะเลือกเล่นอะผมเลือก SCAR-H ดีกว่า M7 นะ ถ้าพูดถึงอะเพราะว่าได้กระสุนเพิ่มขึ้นมา ต่อให้ damage จะลดลง 1 หรือว่า ระยะจะน้อยลง 4 เมตร แล้วก็ลั่นก็การลั่นนะ ก็ของปืนเนี้ยจะอยู่ที่200เอ้ย858 นะของ SCAR-H แต่ของ M7 เนี่ยอยู่ที่ 649 นะ ก็ต่างกันประมาณ 60-70 อะ60-70 แต่ว่าสิ่งที่ทำให้ปืน SCAR-H ได้เปรียบ M7 มากๆ นั่นก็คือกระสุน เพราะว่านะผมแต่งไป 30 นัดอะอันเนี้ย 60 นัดอะ ผมมองว่า คุ้มค่ามาก คือต่อให้ damage สู้ไม่ได้ ระยะยิงสู้ไม่ได้ ลั่นสู้ไม่ได้นะ แต่ว่ากระสุนจาก 30 เป็น 60 นี่คือแบบ เพราะฉะนั้นปืนนี้ยิงได้ต่อเนื่องแล้วมันกว่าแน่นอนนะ และที่สำคัญตัวที่ใช้ได้คือเป็น recon ได้ที่สามารถวางจุดเกิดแล้วทำให้เราบวกต่อเนื่อง เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดว่าใครเป็นสาย recon แนะนำนี่แล้วชอบ M7 นะ แนะนำอันนี้เลยโหสุดยอด ผมเรียกได้ว่าเป็น meta ได้เอาอย่างนี้ดีกว่าสำหรับผมอะ แต่ว่าอาจจะคุมยากนิดนึงนะ แต่สำหรับผมให้เป็น meta ได้สำหรับ SCAR-H M7 เลย เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูกันว่ามันแรงขนาดดูดิ ดู <laughs> ดูรูดดิ ไวจัดๆเดี๋ยวเราไปหาศัตรูยิงก่อน ดู นี่ เห็นปะ ไวปะ ยิงแป๊บเดียวร่วงแป๊บเดียวร่วงแล้วก็สุนอย่างเยอะอะ มันรูดไวมาก แต่ว่ามันช่วงแรกๆอาจจะแบบ ถ้าเกิดว่าคุม recoil ยังไม่ค่อยเก่งเนี่ย อาจจะ เล่นยากนิดนึง แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุมเป็นบอกได้เลยว่า ยิงดีทุกระยะ ระยะไกลก็ยิงดี ใกล้ก็ยิงดี กลางก็ยิงดีนะ ระยะใกล้ๆก็ต่ำกว่า42 เมตรก็อย่างที่เห็นอะ4 เมตรแตกอะ ไวมาก วางจุดเกิดเดี๋ยวเราจะเนี่ย <laughs> ไวปะ หาย แป๊บเดียวหายแป๊บเดียวหายเดี๋ยวเราไปหาคนยิงกันต่อ โดนแน่เนี่ยระยะเนี้ย มันไวอะเนี่ย4 เมตรแตกแล้วมัน เนี่ย กระสุนเยอะด้วย เนี่ยบวกต่อเนื่องจะจัดอะ ผมถ้าเกิดว่าตอนนี้ปืนเนี้ยเป็นปืนผมเลยแล้วตอนนี้มันมี skin สีทองมาด้วยโอ้โห มี skin ด้วยแล้วก็ปืนโกงด้วยอย่างเงี้ยแต่ผมสงสัยผมงงเหมือนกันนะว่าทำไมคนไม่ค่อยเล่นกันปืนเนี้ย เพื่อนๆบอกผมหน่อยได้ไหมว่าคนทำไมไม่ค่อยเล่นกัน คือปืนที่ผมเล่นในสาย recon เนี่ย ปืนหลักๆจะมีอยู่3ปืน K15 แล้วก็ปืน SG552 แล้วก็ปืนนี้แต่ปืนนี้เพิ่งมาลองเล่นทีหลังเพิ่งมาจูนของแต่งนี่ไงเพิ่งเข้ามือ ถ้าเกิดจะให้อันดับปืนเหรอ ถ้าเล่นง่ายสุดอะ SG552 เล่นง่ายสุดมันนิ่งมากลั่นไวด้วย แต่ถ้าเกิดว่า ยิงดีสุดอะ ผมให้ปืนนี้ ส่วน K15 น่ะทำไมถึงว่าเล่นเป็นปืนหลักเพราะว่าตอนนั้นผมยังไม่ได้ลองจูนปืนนี้ไง ถ้าเกิดว่าเจอปืนนี้ผมก็ลาก่อนนะ K15 นี่พูดจริงๆปืนนี้ดีกว่า ดีกว่า K15 อีก ถ้าเจอปืนนี้ก่อนนะรู้เรื่องอ่ะเพราะปืนนี้มันยิง damage มันเท่า K15 จริงแต่ว่ามันยิงระยะไกลดีกว่า ต้อง42 เมตรแต่ว่าผมจำไม่ได้นะ K15 มันเท่าไหร่ แต่ก็ได้หมดแหละจริงๆก็ได้หมดไม่ได้ต่างจาก K15 เยอะเพราะว่า damage มันเท่ากัน เพราะว่า K15 มันก็ต่อให้ระยะมันไม่เท่าแต่ว่ามันชดเชยมาด้วย การลั่นไวไงรู้สึกมันจะลั่นไวกับปืนนี้นะ กระสุนก็แต่ง60 นัดเท่ากัน แต่ผมชอบอันนี้มากกว่า 42 เมตร กระสุน 25 ไอ้ damage 25 เนี่ย มันจริง ถ้าระยะ 42 เมตร หมายความว่าถ้าเกิดว่าเรายิงศัตรูระยะ 42 เมตร ภายในระยะ 42 เมตรอะ 4 นัดแตกหมด ดูดิเห็นไหม เมื่อกี้เห็นแค่หัวด้วยนะ เนี่ยดูดิ ล้มอย่างไวอะ เห็นแค่หัวด้วยนะ ยิงเห็นแค่หัวยังยิงโดนอะ คือแสดงว่าปืนมันคุมง่ายจริง ผมว่าเดี๋ยวเราจะไปยึดจุด C2 นะหาคนยิง C2 โอ้โห ไม่โดน ไม่โดน ดูดิ เมื่อกี้ขนาดกระสุนขึ้นโลแล้วอะ ใช้แบบกระสุนก้นแม็กอะ ยิงเก็บให้ได้ ไปวางจุดเกิดใหญ่ข้างบนดีกว่า ไป
Requesting beacon at these coordinates.
ผมวางจุดเกิดใหญ่เสร็จแล้วปุ๊บ ผมจะไปไล่บวก C1 ต่อ เฮ้ย เดี๋ยวนะใครยิง ใครยิง ใครยิง ผมก็เส้นกระสุนมาจากไหนเยอะแยะเนี่ย งงไปหมดละ ไป เดี๋ยวเราไป C1 กันต่อดีกว่า โอ้ยิงร่วงไวจัดอะ ถ้าโดนหัวนี่แป๊บเดียว แป๊บเดียวกว่าเดิม จากเดิมแป๊บเดียวแล้วโดนหัวนี่รูดไวกว่าเดิมอีก
Artillery barrage ready.
ไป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 
Hostiles detected!
ยิงไป เคลียร์ เคลียร์ C1 เคลียร์ C1
Enemy located!
รูดไวปะ รูดไวปะล่ะ ไวปะล่ะ skin ไอ้ skill ตัวใหม่โดน ผมว่า skill ตัวใหม่โคตรกากเลยนะจริงๆ ตอนแรกว่าจะทำคลิปสอนเล่นอะไรอย่างเงี้ย โอ้โห ลองเล่นยังกากอะ คือมันต้องเล่นแบบ ไปเล่นไอ้เนี่ย Operation อะ ใช้ได้อยู่ แต่เล่นโหมดนี้ไม่ได้เรื่องเลย เสียเวลา แฮกคอดีกว่าเยอะ ดูเดี๋ยวเราสังเกตดิ มาคนเล่นก็เล่นในช่วงแรกๆ หลังๆ โอ้โห ไม่มีใครเล่นแล้ว C2 เราไปวางจุดเกิดใหญ่ทำให้ทีมเรายึดง่าย ชอบมากเลยปืนเนี้ย อยากให้เพื่อนๆลองเล่น เอาของแต่งอ่ะ เดี๋ยวผมลงไว้ให้ท้ายคลิปนะ แล้วก็ใต้คลิปด้วย ก๊อปโค้ดไปเล่นได้เลย คือแบบ กว่าผมจะแบบได้ของแต่งแบบนี้มา รู้สึกว่าแบบลองไปหลายแบบอะ แล้วพอลองแล้ว อันเนี้ย work สุด ขึ้น scope ไวด้วยนะ ดูดิ แป๊บเดียวอะ เหมาะสำหรับใครที่แบบสายไล่ยิงไม่ชอบขึ้น scope ค้างอะ อันนี้เหมาะมาก หาคนยิงคนไปไหนหมดแล้วเนี่ย ยึดจุด C1 อะ ดู วิ่งไปไหนเนี่ย โอ้โอ้โอ้ตาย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  ตาย เหมือนพากันวิ่งหนีอะ ไปไหนละงงมัน โอเคโอเคเห็นเส้นแล้วเห็นเส้นแล้วโดนโดนโดน ตัวเราไม่เกิน2วิอะแตกแน่ ปืนนี้ผมให้เป็นอันดับ1ในดวงใจเลย ถ้าเกิดวันไหนแบบว่ารู้สึกว่าคุมปืนดีอะถ้าเป็นผมนะวันไหนรู้สึกว่าวันนี้เราคุมปืนดีอะไรเงี้ย เล่นปืนนี้แต่ถ้าเกิดว่าสมมติว่าวันไหนเล่นแบบ คุมปืนไม่ดีอะแบบคุมวันนี้คุมปืนไม่ค่อยอยู่อะไรเงี้ยไปเล่น SG 552นะ ปืนนี้แหละ แต่ถ้าเกิดคุมปืนดียังไงปืนนี้ดีกว่า SG 552แน่นอนเล่นมันจัดอะ60นัดนี่คือยิงแบบ สนั่น ดู โอ้โหยิงไม่โดน เพื่อนร่วมทีมเรายิงไปเท่าไหร่ 9,000 กว่าแต้ม ทีมนู้นยิงไป10,000แต้มเราล่อไป 20,000 แล้วอะ เอาเรื่องจัดอะ ทำไมยึดไม่ได้สักทีเนี่ยตอนเนี้ย นะป่ะรู้สึกว่าเราจะต้องแบบจริงจังในการยึดบ้างแล้วล่ะ ตอนนี้ รู้สึกว่าเราไล่ยิงเดียวเกินไปละ แต่จริงไล่ยิงมันก็ไม่ได้ผิดอะไรนะถ้าเกิดว่าทีมเราช่วยกันยึดนะ เพราะเกมมันก็ต้องยิงอยู่แล้ว นะ เดี๋ยวเราไปเคลียร์ตรง C2 กัน ไหนอยู่ไหน C2 ไล่เคลียร์ให้หมดไล่เคลียร์ให้หมด ข้างบนน่าจะเยอะว่าแหละ เดี๋ยวเคลียร์ C2 เนี่ยแหละ เกมนี้น่าจะจบยากอะเนี่ยเพื่อนๆคิดว่าชนะปะ แต่ว่าไม่ได้อันนี้บอกไว้ก่อนว่าตอนนี้ผมไม่ได้เน้นวินนะถ้าอยากดูแบบเน้นชนะเนี่ยดูคลิปต่อไป คลิปนี้ผมจะมารีวิวปืนเฉยๆจะแบบเน้นหาคนยิงรีวิวปืนว่ามันปืนมันโกงขนาดดูดิ <laughs> ชอบมากมันล้มไวมากรู้สึกว่าล้มไวกว่า SG 552อีกนะดูดิ แล้ว ด้วยความที่กระสุนมันเยอะอะ ต่อให้มันลั่นช้าใช่ไหมคือกระสุน60นัดมันสามารถแบบไล่เก็บได้แบบเยอะมากๆ อันนี้ก็คือเป็นหนึ่งไม่ใช่หนึ่งไงเป็นปืนหลักของผมแล้วตอนเนี้ย ถ้าให้เลือกก็ปืนนี้เป็นอันดับ1อะ SG 52อันดับ2แล้วก็คา15อันดับ3สำหรับผมตอนนี้นะ ตอนนี้เข้ามือจัด ชอบส่วนตัวที่มันมี skin ทองรู้สึกว่า skin ทองมันแจกฟรีมั้งถ้าผมจะไม่ผิดอะลองดูในกิจกรรมผมก็ไปรับมาตอนไหนก็ไม่รู้ดูดิ skin ปืนทองอะโอ้โหฟรีอะคิดดูดิ ผมเป็นคนชอบสีทองอยู่แล้วไง ช่วงนี้ทองกำลังขึ้นด้วยรู้สึกว่าเอ้ยถือแล้วแบบมีสง่าราศี <laughs> อาจจะได้ละC2จบ มาต่อไป จุดสุดท้ายจุดดี ระยะนี้ยิงยากนะ ระยะนี้ยิงยากยิงยาก
Guided missile ready.
มันวิ่งได้ไงถ้ามันสู้ได้อยู่แต่มันเป็นวิ่งไงยิงยาก มองไม่ค่อยเห็นด้วยสีมันกลืนกับไอ้นี่เกิน เอ้าไอตัวใหม่มีคนเล่นอีกเหรอเนี่ย ตัวก่อยนั่นนะ ประโยชน์ไม่ค่อยมีอ่ะ
Decoding the signal. Hostiles detected!
แต่ผมเป็นคนที่แบบว่าคิดอะไรก็แบบพูดอย่างนั้นจริงนะตัวมันอ่อนมันก็คืออ่อนอ่ะเข้าใจไหมไม่ได้แบบอวยอ่ะ แต่แล้วแต่คนแล้วแต่คนอย่างนี้ดีกว่าอันนี้คือความคิดของผมถ้าใครคิดว่าตอนนี้เก่งก็แล้วแต่ความคิดแล้วกันแต่ผมว่าโคตรอ่อน รู้ให้ข้ออันดับหนึ่งอ่ะแล้วก็ลูน่าอันดับสองตัวเนี้ยอันดับสามเลย ไปไปไปโอเคโชคดีไม่รู้จะเกิดเห็นแค่หัวยิงยากจัด หนีนะ คันหลังก็ไปสวนโอ้โหสวนไม่ทัน มันดักรออยู่แล้ว มี150ตัวเนี่ย ผมว่าสบายๆนะตอนนี้เล่นเรื่อยๆก่อน เล่นโอ้โห มีคนยิงทิ้งไว้ไหมเนี่ย สู้ยาก ตอนนี้ศัตรูอยู่ในจุด D1 กันเยอะนะ มาเคลียร์ D1 เคลียร์ D1
Artillery barrage ready.
โอ๊ยอะไรอีกอะโอ้โหโดนหลังอีกแล้ว มินิ14ถ้าเกิดว่าได้ยิงก่อนนะล่วงมินิ14สู้ไม่ได้หรอกปืนอะ คิดไงเล่นมินิ14บ้าไปแล้ว เนี่ยโดนหลังแกโอ้โหอย่างชอบ แต่ว่าอย่างว่าอะไรเกมนี้มันแบบ มันดวงอะเข้าใจปะเราจะไปรู้ได้ไงศัตรูอยู่หลัง จริงไหมไม่ได้มีตาหลังนี่
I feel much better.
วิธีแก้คือเล่นตัว recon เนี่ยแล้วก็วางจุดเกิดไปเลย เอ้าโดนหลังเหรออ๋อหน้าเหรออ้าวเมื่อกี้ทำไมเส้นกระสุนมันขึ้นด้านหลังงง เดี๋ยวนะวางจุดเกิดไปแล้วมาดิ เนี่ยเล่น recon มันดีตรงนี้แหละเพื่อนๆมันสามารถวางจุดเกิดแล้วก็บวกต่อได้เลยเนี่ย บวกต่อได้เลยตายไม่เป็นไร
ก่อนจะไปเล่นกันต่อ จะมาแนะนำเซต skin ใหม่ มาในธีมซามูไรสุดเท่ ซึ่งในเซตจะประกอบด้วยปืน M4A1 ต่อมาด้วยปืน M249 และปิดท้ายด้วยปืน SCAR-H เพื่อนๆ คนไหนสนใจซื้อเซต skin นี้ เรามีบริการรับเติมเกมมาแนะนำนั่นก็คือ Gas Top Up โดยจะมี 2 แพ็คให้เลือก นั่นก็คือการซื้อแบบแยกชิ้นหรือจะซื้อแบบยก bundle เลยก็ได้ที่จะเติมเกมคิดถึง Gas Top Up ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย
พอจุดเกิดแล้วบวกต่อได้เลยจ้า ถ้าจะเป็นอาชีพอื่นเนี่ยโหวิ่งกันตาลีตะเหลือกอะ เลยได้เข้าจุดนี่ไม่สนใจเกิดปุ๊บบวกต่อ ไม่ต้องเสียเวลาวิ่ง มาดิ ไล่เคลียร์ไล่เคลียร์ D1 ไล่เคลียร์ D1 D1 ได้แล้วไปครับไป D2 ต่อ โดนแน่โดนแน่ เดี๋ยวเจอวางจุดเกิดใหญ่ D2 ได้ยึดแน่เคลียร์ขอเคลียร์ก่อน มาหมอบอะไรตรงนี้ เยอะเยอะเยอะด้านหน้าเยอะมากเยอะมากโอ้โห ขนาดหลบหลังที่กำบังมึงยิงกูได้ไงเนี่ย D1 จะเสียมันกระพริบกระพริบเนี่ยแสดงว่า D1 สู้กันอยู่เนี่ย ชุลมุนชุลมุน ไม่สนใจเอาไปเอา D2 เนี่ย คือไม่ได้คือ ไม่สนใจอะไรละเอา D2 ก่อน เคลียร์ให้หมด หลบหลบมันหลบมันหลบ เห็นแค่ขาโดนขาขาด โอ้โหโดนหลังเนี้ย ถ้าเกิดว่าเจอข้างหน้าบอกได้เลยมาได้เลยอ่ะแต่นี้มันโดนหลังไง โอ้ย skin แฮกคอสวยอ่ะ ไป ใครไม่เติมไม่เติมแล้วที่แก๊สท็อปอัพอ่ะที่จะไม่เติมนะ เติมจัดเลย skin ใหม่ เพื่อนเราวางจุดเกิดแล้ว วางตรงไหนนั่นอ่ะ คือถามว่าทำไมผมไม่เกิดตรงจุดเกิดเพื่อนรู้ป่ะเพราะว่าผมเห็นแล้ว ผมได้ยินเสียง missile แล้วไงผมรู้ว่า missile มันจะมาผมเลยเลือกเกิดไกลก่อนแล้ว missile ลงผมค่อยวิ่งเข้าชาร์จจุดเนี่ยเป็นไง เขาเรียกว่าเทคนิค บางอย่างเทคนิคผมไม่ได้อาจจะไม่ได้พูดลืมพูดไงแต่แบบมันคิดอยู่ในหัวแล้วอะ ผมก็เลยไม่เลือกไปเกิดจุดเกิดเพื่อนเนี่ยผมรู้ว่ามัน missile มันลง ก็รอ missile ลงเสร็จค่อยชาร์จดิ แล้วเลือกจุดแล้วสร้างจุดเกิดแบบผิดเวลานะตอน missile ลงพอดีซวยจัดจัด โหไล่โอ้โหเก็บหมดอะตอนเนี้ย โห คือถ้ายึดจุด D2 ได้คือยึดจุด D2 ได้เพราะเราเมื่อกี้เก็บเป็น10อะเพื่อนๆเห็นปะเก็บเป็น10ตัว ไป มาจุดเกิดใหญ่ลงเรียบร้อยจุด D2 ต้องได้แล้วจังหวะนี้ จุด D2 ต้องได้แล้วนะครับจุด D2 ต้องได้แล้วนะครับ แบกขนาดนี้ถ้าไม่ได้นี่ต้องพิจารณาตัวเองใหม่แล้วนะ ยิงแบบ ยิงเป็น10อ่ะ ยิงเป็น10อ่ะที่ D2 อ่ะบอกได้เลยว่าจังหวะนี้แบกจะจัด โอ้โห เมื่อกี้ยิงจังหวะเมื่อกี้ยิงไป47ตัว ต้องได้แล้ว D2 อ่ะ เกิดก่อนเขาเกิดตรงนี้ใหม่เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเราจะได้คะแนนแต้มเกิดได้150แต้ม
Artillery barrage ready.
เช็คก่อนเคลียร์ก่อนโอเค เฮ้ยเอ้ยแอมันมี skill ulti แสดงว่าอยู่แถวนี้เคลียร์1ตัว2ตัว3ตัว4ตัว กระสุนหมด ถ้าไม่หมดนะเรียบร้อย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย หมดแล้วมั้งเนี่ย เกือบรอดแล้วนะนายน่ะแต่นายยิงเราไม่โดนอ่ะ แล้วเราเห็นเส้นกระสุนนายพอดีอ่ะ
Hostiles detected!
เคลียร์ให้หมดไม่ให้ศัตรูเข้า D2 ได้ มันจะมายึด D2 อ่ะดูทรงก็รู้เลยแต่มันยึดไม่ได้ไงเรายิงตัดแบบ ยิงเป็น10อ่ะ ตอนนี้ยิงเยอะมากๆนะตรง D2 เนี่ย ผมว่าผมจะอยู่ D2 เนี่ยแหละแล้วก็ยิงตัดไม่ให้ศัตรูยึด D2 แล้วเพื่อนเราก็ยึด D1 เนี่ย ยิงเคลียร์ D2 โอ้โห D2 ขนาดเรากัน D2 ยังเสียอยู่เนี่ยโอ้โหยิงไป113อย่างเวอร์อ่ะ113ถ้ามีเวลาหน่อยนี่200ตัวเนี่ย ถ้ามีเวลาหน่อยนี่พี่200ตัวได้เลยมา ใครยิงเนี่ย ใครมาลอบสังหารเรา มาโอ้โหโดนลอบสังหาร เมื่อกี้นะถ้าไม่โดนยิงเข้ากกหูซ้ายนะไอตัวข้างหน้าตายไปแล้ว แต่ไม่เป็นไรเราสร้างจุดเกิดไว้ในนี้ ทำไมรถมันยกล้ออย่างนั้นเนี่ยเอ้าติดเอ้าตายอะไรเนี่ยช่างมันไปวางจุดเกิดเลย บุกต่อ เป็นไงเจอ SCAR-H เข้าไปร้องกันดิ เฮ้ยไอ้นี่มันเล่น SCAR-H เหมือนเราอะ แต่ของแต่งไม่ได้ใช้แบบพี่ก็สู้ไม่ได้หรอกครับก็เนี่ยแหละครับบิวที่ดีที่สุดของ SCAR-H ยิงแรงยิงดีทุกระยะนะปืนที่คล้าย M7 ของสาย Recon นะครับโอ้โหเล่นยังไม่ถึง20นาทีอะยิงไป100กว่าตัวนี่เยอะมากตกนาทีละกี่ตัวเนี่ย6ตัวหรอมั้งโอเคครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดหัวใจแล้วก็เดี๋ยว เจอกันคลิปต่อไปนะครับ116ตัวโอ้โห โคตรแบกจัดๆอ่ะอันจริงโคตรแบกจัดๆอ่ะคะแนนห่างจากทีมตรงข้ามแบบเยอะมากๆนะ เพื่อนๆคิดว่าได้คะแนนต่อนาทีเท่าไหร่ทาย 1,868 คะแนนต่อนาทีโอเคครับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดหัวใจแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับบ๊ายบาย